นี่ทุกคนตอนนี้กับีแม่ก็ได้แล้วนะกลับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบริร์ชุคุชุคนเนะาะบอรว่าจะเป็นฟังล่าฟังไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะวันนี้กับน้องตากับชิพาทุกคนไปเชื่อมุ้งดักกุ้งนะทุกคน วันนี้เฮาก็มากันหลายคนเนาะมีเด็กน้อยสามสามคนนะแล้วก็อีเมจ้อยเนาะเดี๋ยวก้อนเฮาสีไปเสื้อมงดักกุ้งเฮากับไปคุดอีมูก่อนทุกคนคุดอีมูเมื่อแกงเชือกกระปูเมื่อวานนี้เนาะแล้วก็สีไปตัดวายพร้อมนะเดี๋ยวไปเบิ้งน้ากันเลยทุกคนเดี๋ยวไปเบิ้งน้ากันเลยเนาะว่าโอ้อีมูมันเป็ดนัเลยทุกคนไปเบิ้งน้ากันเลยเดี๋ยวน้องจาาชีทายให้ทุกคนในเบิ้งเนาะ เนี่ยกำลังเดินทางไปนะโอ้กวาดหน้าก็มีบบอโตเพิ่นตอนนี้ค่ะตอนนี้าก็ได้มาหอดหน้าต่ไก่เนาะต่ไก่กำลังคุกเม่นเสื้อก็ะซอบโอ้เด็กน้อยกัได้ย้อนหยอยก็ะซอบจนล้ม ยังไม่เหงตอนนี้เนาะยังอย่งนั้นอยู่แ้นม่สัพพันวานี่อรนี่อะไรบ่แหงอ่นี้นะตอนนี้เอากระมาคุณอีมูทุกคนเบุญบอแสงทองกับบัโตมีมีเกิบทุกคนกะเชือผู้ละกิ้ง พดเกิบเออเออเอออะไรเดียวเนาะวันนี้เชื่อพูหลังกิ่งอ่ะเชื่อเคยมูไหมเคยมูเหรอวันนี้นี่น่าเบิกหางเออนี่ทุกคนใบห้าวเนาะนี่ขาดละมาเบิ่งวันนี้โหเงยใช่ไหมเดี๋ยวนี้เฮากับกำลังคุดเนาะกำลังคุดอีมูนะ มาลุ้นเบิรงนากันว่าโหมันเยอะฉันเลยเฮ่มันน้มาลุ้นล้มจะแม่งเลยโอ๊ยเดิโอโหน้อยอืโกโหมีเยอะทุกคนง่ายง่ายแต่เธอโอ้ยโหน้อยเดียวคล้ายๆคือโหก่อยทุกคนโหมินโหมินมินอะไรนะมินหุ่นอืมคือโหก่อยเลย แกงเชือกระปูแซ่บนะทุกคนอืนี่เนาะได้โหนึงทุกคนเลยไปอีทุกคนอันนี้ก็จะเป็นจะเป็นโหที่สองเนาะเมื่อกี้นี่ก็ได้โหนึงนะทุกคนโหมีเยอะเนาะโหน้ยน้อยนึงตัวนี้เถอะหน้าแต่เยอะยืนน้อยนึงแต่บึงเขาจะเอาเมื่อแกงกินแลงนะทุกคน thả bừng nó thả bừng vào hồ nó nhờ chấm được nè thu con tuần này gãy mé cả đây ra nè chưa mẹ ô oh, hồ nhờ thu con tuần này nhờ hàng nó nhờ con tổ mông kia nè oh, ừ. áo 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 lấy cắn cho nó cả thượng nàm đó à, oh. bừng มันก็นจะเป็นจังชิดนะทุกคนบาดเวลาเฮาแก่งนี่ก็แซบเนาะโอ้โหบัเงเยอนี่นี่พอแกงแล้วมันนี้เมื่อมันแรงกะเฮาก็ไปหน้านี่ก็ตัดวายนะทุกคนตัดวายแก่งเชื่อเนาะไปแบบน,นี้เฮาเดินทางไปเชื่อมุ้งดักกุ้งวันนี้ทุกคนไปเบาโตเก็บกับมีเชื่อตีเล็ก ทุกคนตดนนี้เาก็ได้มาหอดชนยาของอีแม่แล้วเนาะนี่ยาก็งาม,งามๆทุกคนอันนี้จะเป็นยาแค้วของอีแม่นะผลปลูกไว้แคนะ้วเนาะตอนนี้ก็มาก็ห้องอยู่เพราะว่าความน้ำมาบม่ได้นะทุกคนทุกคนตอนนี้ก็น้องตาก็ได้มาหอดหนาแล้วเนาะมาเบ่งสวนมักเพชดอีแม่นะป้าทุกคน งามเนาะเบิ่งนี่แล้วปลูกเซี่วโพนนะทุกคนโพนหน้าเนาะพอได้เก็บกิ่นทุกคนบัดมันเป็นแล้วกันเนาะพอได้บอได้ซื้อขาเจ้านะ <c oughs> นกับล่างเต็มโตไปเสื้อมุ้งดักกุ้งเนาะไปให้แม่ถือสองหลางนะมุ้งดักกุ้งของเ้ากับมีทั้งบิดกับสามด่างทุกคนสามด่างเนาะ สูตรเยื่อของข้ากะขัวห้ามละกะนจีเข้าทุกคนละกะและกะใส่ปลาแดกน้อยนึงเนาะละกะมาคั้นให้เข้ากันนะคั้นในมาละเอียดแล้วเฮากะมาปั้นเนาะวันนี้อันนี้สูตรกะสูตรโบราณทุกคนอาก็มาไม่ได้เจอรักตุงมีเห็นจักเถอะอมาตัวกับบ่เคยนะบ่เคยมาบ่เคยมาเห็นนะว่าบ่เคยเห็นเนาะว่า เจอกุ้งเป็นแบบเลริรนะครั้งแรกเพิ่นกะฝนเอามาเยี่ยมมาเบิ้งเพิ่นวหมน้องจาเชื่อเลยๆกับบอสิน้ำ่นวันนี้เอาสูตรแบบโบราณทุกคนใส่สามย่างเนาะจีเขา้ขาคัวหั่ปลาแดกจบวันนี้เลยเป็นบอกไม่เคยเห็นเจอไม่เคยเห็นเจอ เจอมบีเยอดเลหลายพอแต่มันทมเนนมตื่นนตื่นไปเลยบางกนอ่ปนได้ได้มาม่เช้าได้แปลงใหม่อีนูมไหมเออเอเดียงเทงโอ้ของแน่มันดีสยเนาะหยับมาเออ เจอชมนันก็นได้ละจมชมนังกะพอดีเลยนั้นสีเชื่อดักลมได้กลืนเนาะมาทุกคนวิธีการใชข่ของห้ากับห้าเจียวไม้มาเชื่อนะเพราะว่าอยากลงน้นําเนาะมันหนาวถ้า,า,าหา่อยากลงน้ําเนาก็เอาไม้มาใช่จริงจรินะทุกคนแล้วก็เอาลงไปเลยเนาะใส่น้ำบลูกแล้วก็บ,บกตื้นให้มันโทมพอดีทุกคน Bên này nhá nó lip mình gặp bài rồi phá cả bạn hao mà giờ mới sao hao cả chắp ở máy anh đi thưa con chắp ở máy lưu ở đi không phải lên nó hao trong vào đây lùng năm rồi mơ kèn chơi im mu nó bắt lại chơi im mu đây im mu ไวยกันยอดใหญ่นะทุกคนอีม si <ề> ูที่เอาคุดเมื่อกี้นี่เนาะไวยก็อยู่ในหน้าของเหานี่นะเอาเสียมใช้เสียมตัดนี่ใบดวงนึ่เนาะคู่กับอีมูของเหา แต่ก็วันพร้อมเอาลายเท้บ่าไหมแชมโดงไ่ชอบปะเนาะแชมโดงเขาพ่อแล้วจะยังมันขมแห้งหนะเชื้อลายกับขมอิมูนะ่ยอิมูสีขมทุกคนหากได้ชงดวงนะ ตอนนี้เอากับมาได้เครื่องทางแล้วนะทุกคนหอดโขเนาะโค้งหากะหอดโค้งนะเคยอยู่หอดบ้านแล้วพอดีหอดบ้านกะค้ำพอดีทุกคนเลยเป็นตะยานอันนี้ก็ได้ไตหลายคน้นกะ้ยมันฮักทุกคนมาทุกคนตอนนี้กะเฮาก็ะได้มาเทินแล้วไปเทียมห้อยเนาะ ตอนนี้กะอีแมก่กะกำลังชีปอกอันนี้นะบอกอีมูเนาะมาแกงทุกคนชีแกงเชื่อวายแล้วก็เชื่อกระปูนะเชิดกระดามพร้อมเลยทุกคนเชื่อเฮ็ดกระแดงแกงยำแลงแกงเชื้อเฮ็ดดงังเฮ็ดบดท,ที่เ,าเอาออกมาจากผูอะไรทุกคน นี่ตะกี้จงคีโกมยังไม่ออขันหน้าได้ตะกี้จงคี่กมโอ้หินเพิดเดี๋ยวเอารอเบิ่งตอนต่อไปทุกคนเพื่อเลยม่ท่านได้กินละเออเอามากินทดลอกเบิ่งเด้ออีหมูนี่ตะก้าวตะแก่อ,อึดเข้าเพิ่นก็นกินอีหมูดดมมกกได้แกงเช้านังเล่านั่งแคม้วก็กินมกกระพงพงได้ทุกคนอีหมู คือมันได้ได้คล้ายๆแบบมันทุกคนเออก่อยพี่เข้าเข้าก่อยเข้ากระชาติลองเบิองทุกคนตอนนี้กระบอกแชงเพื่อนกับเผาไว้เนาะเผาไว้ชีแกงเชือกแกจะอิมูนะทุกคนเดี๋ยวเราชิไปเต็มหม้อวันนี้เนาะยังชุกยัยเต็มไหมนอนลุ้ง มอลมดก่า,กายมัเอาลงานี้อันนี้าม,มาทุกคนวันนี้เฮาก็สชีได้ค้างน้ำไว้ท่าเนาะเ <นะ S 2> พราะว่าอีเมเออเ่อันชีฝานอีมูนะเฮากระชีมาค้างน้ำไวใ้ให้น้ำมันเดือดจังเอาลงเนาะอีเม่ว่ากระทะเฮาชีใส่พร้อมกันกับน้ำนี่แหละยันมันแดงทุกคนให้น้ำมันเดือดล้วเาเอาใส่แล้วมันจะบมดแดงนะี๋ยวเฮาค้างหม้อกันเลย แล้วเอาไปเบิงนีแม่ฝาดนี่มูกันเลยทุกคนข่าวคือมันนี่ได้ทุกคนเหยเร็วบดนี้กงแม่จอยกันชีดานต่อเลยคือเป็นวัดเป็นไอ้ก็มี่ยามหนาวแล้วเนาะ อืมคือมันนี่อ่าวดิขางงามเลยทุกคนน้ำลายงามเยทุกคนดิอีมูนี่ไดทน้ำลายําำี่มืกสนสาได้เลยนี่เจ้เนี่ย้ากระนต้นคนนี้นี่ตอนพอดีกินเออตอนพอดีกินนะต้นละข้าต้นละข้า

ừ cái đang không hào cả tiền chữa đi mua này chơi chơi không nó mày lắm ừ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  mà chơi. เอามิดอันนี้นะทุกคนเอาเลยบอเข้าได้ไหมอันนี้นะเห็นบ่าบอสพูดนะยังม่เา็นแโปกินเนาะสังไมารูเพชรกินแร้งทุกคนอาหารบ้านนอกแม่น้องตากะมันอยู่ไกลกันนะแถมชีห้าหกมื้อยังมาได้มาคเอิลูกเช้านะ ู่คนละเฮือนเนาะอยู่คนละเฮือนพุแม่ไปอยู่ต่ในลูกไปอยู่นบ้านบ่ได้มาทุกคือกีไปกินอีแม่อยู่ในหมู่บ้านนทุกคนบ้านนี้นี่กัหม้อของเฮากนเด้อแล้วเนาะเฮาสิเอาอีมูเซอลงไปแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็อีมูของเฮากเดี๋ยวแมกินข้าวซอยแลไปเียมหอยเนาะาแล้วไปเียมหอยนะเดี๋ยวเฮาก็สิมาเซอหม้อกันเลยทุกคน ลจางแก่เ้าวเอาอีหมูเซอร์มอแล้วนะทุกคนท่ากบสิไปล้างกับปูเนาะวันนี้ล้างกับปูมาใส่นะมาทุกคนตอนนี่กับกระปูเขาข้ากกบล้างมาแล้วเนาะเลยกับอีพ่อก็มาชงข้าวนะเอาข้าวมาเออเนาะเดี๋ยวาอพ่อกินราบข้าวอยู่เพื่อนนะทุกคนลับข้าวใช่หรือเปล่ากช่ปลาที่แจ้เนี่าวน้มเนาะ bà kia đẻ cái bà siêu bà chơi nõi tất cả đi ha chỉ mang láng mà bóc chơi thôi đó, càng lo mít mới nè, càng lo gà đang chơi mo thôi tất to hết cái đang cắn to cái này đang đập keo chơi nó อ้อมจนอี่มูเปยพนะทุกคนเลูกออกมาไงตัง้งเจลใชิเดี๋ยวเอามาตําแเจวท่าทุกคนมาดิก้นตอนนี้กับอีแม่กับกำลังตัเจวเชือแกง <S <S เออตัเจลก็ได้ทุกคนเลยตังเจเชือแกงหูกันเด้เขีลูกนกกท่าเราพักเ้อ มาทุกคนบัดน,นี้เฮาก็ได้เวลาเสื้อมาแจวแล้วเนาะเดี๋ยวเฮาก็เสื้อมาแจวลงไปนะแล้วเฮาก็มาตำข้าวเบอร์โตทุกคนเดี๋ยวเฮยแม่จอยตำข้าวเบอร์เนาะสุ่มไฟเสื้อจะได้กินววๆอุปรกรณ์ทุกระอก็เต็มพร้อมมีมาโบก กับปูมีหาเสื้อกับปูเลยมาบกเติมหลังเสื้อเขาเบิงเสื้อบอมบกตาตัวเป็นแต่แซ่บนะทุกคนชุดยอดชุดยอดเดี๋ยวําเขาายกันนี้ บ่านนี้ก็ช่าบายดีได้ทุกคนบัดน,นี้ก็ตำเขาจะนั่งนะเขาเบอเชื่อเก่งออหมูของเน่านะอ่ะตำกันเลยได้บัดน,นี้นะ มาทุกคนมาดิขั้นตอนต,ต่อไปฮาก็ชิมาเซื่อประเดะเนาะประดะเซื้อลงไปแล้วนะทุกคนเข้าเบอร์ฮากับิสิมาแล้วแล้วนะเนาะอันนี้ก็ริชิมาเซื่อเป็นโะนะ่บออ่ะตัวหงองุ๊กอองมาแล้วบ้า โดยพักใคแง่งหน้าทุกคนอ่าเป็นแต่แซ่บเถอะทุกคนตอนนี้กะแกงของเฮ้ากะซุกแล้วเป็นเทียมห้อยนะทุกคนเดี๋ยวเฮ้าสีมาป่งกินกันเลยทุกคนมานน่อ่าหน้าตาน,าน่ากินค่ะขนาด เดี๋ยวน้องแต่ทุกคนกคนเบื้งเนาะนี่ทุกคนแซบ่บแซบ่บเลยเนาะเดี๋ยวเฮาปงไปตักเสื้อถ้วยกันเลยบัน,เนีเดี๋ยวเฮาตักเสื้อถ้วยกันเลยทุกคนบัน,นแต่แซบ่บแต่ นี่ทุกคนตอนนี้กะแกงของเขากะตักแล้วเป็นที่เอิบห้อยเนาะน่ากินคักขนาดเลยมาเด้อทุกคนมากินน้ำกันเด้อแซบๆเนาะเด้อทุกคนกินน้ำกันมาเด้อแกงไอ้หมูเชื่อกะปูชื่อกรางเด้อเชื่อหมาอโบแซบๆวันนี้ก็กินกันสามคนเนาะอีพราะได้กินลาบข้าวแล้วแล้วนะอยู่ฮือนเนาะฮื่นในบ้าน cái bàn nó đó mọi ừ. là à. như à. <laughs> ừ. làm gì hết bàn hết bàn luôn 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 làm luôn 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 làm nó nó phải không Nó cực mặn Chụp 5 cái nồi đây Cập thụ mặn lại luôn cắt và chèo mình được hai này mừng hay mừng chào là chào mừng chào mừng cái mừng cái muối đó mừng đấy có chào mừng chào có chào mừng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  nó mừng chào con chào À, này một mấy nữa mà kèm cả đáy của tụi bên Nói ừ, em ừ. ừ, à. ừ. không bạc Thôi cầm Thôi bài mới Mình đã thử một thay mới ăn bóng không? không tới nào cũng lốt em Mà mấy cái này Ở nào hơn, à, hơn mọi không

มันกินบ้านเนาะเนาะมันจังเลยแซ่บคือบ้านเนาะเอหือเบิ่งก็แซ่บไปนั่นเนาะมันเนาะแซ่บไปนั่นัตาย้าฉัตายมันเออกิน้งได้เฮาบ่เอดอเยอะอทุกคนตอนนี้เฮาก็กินข้าวแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ตอนนี้กัอีแม่กัหลังจากที่เรากินข้าวอย่างเซ็ตนะแล้วก็เมื่อเนาะเพราะว่ามันเดิกทุกคนเพราะว่าน้องตาก,กับอีแม่ฮะนะนอนคนละเฮือนเนาะอีแม่นะ่ะอยู่ในบ้านนะน้องตายอยู่นอกบ้านเนาะและ้วก็อยู่เืินคนละหลังแล้วมันนี้หันแล้วฉีเมื่อเด็กกับยานเลยสินะมือน,นี้หันเรามากินข้าวอย่างนําน้องตาแล้วแล้วก็เมื่อเนาะ น้องตากับิได้จบคลิปคนเดียวแบบนี้อะคลิปนี้กะบ่มีอย่างหลายทุกคนชิได้ขอจบลงเพียงแคน่นี้เนาะคลิปหน้าพอกันไหมเข้ามาเิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตาเฮ็ดคลิปต่อไปนะด้วยทุกคนบา,บายยขอขอบใจ